คำว่าวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องทางจิตใจก็ได้อย่างนี้ มันเป็นเรื่องของธรรมชาติในสี่ความหมายอย่างที่ว่ามาแล้ว แล้วก็เป็นเรื่องสากล ไม่อาจจะผูกขาด จำกัดอยู่ในวงของพวกใดพวกหนึ่ง ถ้ามันเป็นเรื่องรู้จริงรู้จริงเห็นจริงเป็นเรื่องของความจริงแล้วมันก็เป็นของความจริงอันสากลไป ไม่มาเป็นของพวกนั้นพวกนี้ยุคนั้นยุคนี้อะไรได้อย่างนี้จึงจะเรียกว่า เป็นวิทยาศาสตร์ ที่เรามาดูอีกทีหนึ่งว่าวิทยาศาสตร์ในตัวธรรมะ หรือในหลัก ของพุทธศาสนานั้น มันจะมองเห็นกันได้อย่างไร ต่อไปอีก ความเป็นวิทยาศาสตร์ ในพระพุทธศาสนา หรือในตัวธรรมะนั่น มันตรงกับหลักวิทยาศาสตร์ที่ว่ามันมีของจริง คือมีสิ่งที่เราจะดูจะเห็นจะเข้าใจนั่นจริง ไม่ใช่สมมติเอา ไม่เหมือนกับปรัชญาเขาไปจับเข้าที่สิ่งที่ไม่ได้มีอยู่จริง เขาจึงต้องสมมติสิ่งใดขึ้นมาให้เป็นตัวปัญหา เขาเรียกว่า hypothesis มันเป็นตัวสมมติขึ้นมาเขาเรียกว่าสมมติฐาน ฐานสมมตินี้ตั้งขึ้นมาสำหรับหาความจริงในการคำนึงคำนวณ อย่างอื่นมาแวดล้อมว่าไอ้สมมติฐานที่ตั้งขึ้นนี่เป็นความจริง ถ้าจริงอย่างนี้มันเป็นจริงตามสมมติฐาน ที่ตั้งขึ้นเพื่อการคำนึงคำนวณไม่เป็นวิทยาศาสตร์ ส่วนพุทธศาสนาและธรรมะของเราเอาตัวจริงคือความทุกข์ คือปัญหาที่เกิดจากความเกิดความแก่ความเจ็บความตายเนี่ย เรื่องความเดือดร้อนอยู่เพราะอำนาจของกิเลสเผาลนนี่มันเป็นตัวทุกข์ ร้อนอยู่เพราะความโลภร้อนอยู่เพราะความโกรธร้อนอยู่เพราะความหลงเอาตัวนี้มาเป็นตัวปัญหามาวางลงตรงหน้าแล้วก็ศึกษาแล้วก็พิสูจน์แล้วก็ทดลอง ที่เมื่อมีการพิสูจน์ทดลองเห็นจริงแล้วจึงตั้ง ทฤษฎี วิทยาศาสตร์นี่จะตั้งทฤษฎีหลังจากการพิสูจน์ทดลองเป็นผลแล้ว แต่ถ้าเป็นเรื่องปรัชญาก็ตั้งทฤษฎีก่อนการพิสูจน์ทดลอง ซึ่งเรียกว่าตั้งสมมติฐานนั่นเอง มันเดินคนละทางหรือมันเดินสวนทางกันอย่างนี้ พูดสั้นๆก็ว่าวิทยาศาสตร์ จะตั้งหลักหรือวางกฎเกณฑ์อะไรก็จะตั้งต่อหลังจากการพิสูจน์ทดลอง แต่ปรัชญาก็จะตั้งหลักเกณฑ์หรือทฤษฎีก่อนการพิสูจน์ทดลอง แล้วหาเหตุผลมาแวดล้อม ให้มันกลายเป็นของจริงไป ถ้าพูดอีกทีหนึ่งก็พูดได้อย่างนี้ว่า ถ้าเป็นวิทยาศาสตร์น่ะ มันต้องมีการกระทำชนิดที่ว่าดูดูดู ดูดูลงไปดูลงไปแล้วก็เห็น ดูเป็นแล้วก็เห็น พอเห็นแล้วก็วางหลักทฤษฎี ไปตามที่เห็น เราดูแล้วเห็น แล้วก็กล่าวไปตามที่เห็นอย่างนี้จะเป็นวิทยาศาสตร์ ถ้าเป็นปรัชญามันเป็นคำนวณ ด้วยความคิดเห็น มันไม่ใช่ดู มันเป็นคำนวณ ด้วยเหตุผล แล้วมันก็สรุปความ ไปตามความคิดเห็น มันไม่ได้เห็นจริงด้วยตา มันเป็นคำนวณด้วยความคิดเห็น มันจึงไม่มีการดูมันมีแต่การคำนวณ แล้วมันก็สรุปความไปตามผลของการคำนวณ แล้วมันก็ฝากไว้กับเหตุผลซึ่งมันผิดได้ ฉะนั้นเราไปดูเอาเองเถอะว่าดูแล้วเห็น มันจริงกว่าการคาดคะเนหรือการคำนวณแล้วเข้าใจว่าอย่างไร พระธรรมหรือพระพุทธศาสนามันอยู่ในฝ่ายวิทยาศาสตร์ นั่นจึงมีหลักสำหรับดูแล้วก็เห็น พอเห็นแล้วก็เบื่อหน่ายคลายกำหนัดแล้วก็หลุดพ้นบรรลุนิพพาน ขอสังเกตดูให้ดีคำว่าญาณะหรือทัศนะนี่มันเป็นเรื่องที่ดู ดูด้วยใจ ถ้ามันเป็นเรื่องวัตถุก็ดูด้วยตา แต่ถ้าเป็นเรื่องนามธรรมก็ดูด้วยใจ หรือดูพร้อมกันไปทั้งวัตถุและทั้งจิตใจมันก็เป็นการดู มีคำใช้เช่นคำว่าวิปัสสนานี่ เราเห็นอย่างแจ่มแจ้งวิแจ่มแจ้งปัสสนาเห็นอย่างแจ่มแจ้งนี่มันเป็นผลของการดู การดูมีคำว่าอนุปัสสี เช่น เวทนานุปัสสี อะไรก็ตามธรรมานุปัสสีจิตตานุปัสสีนี่คือการตามดูตามดูจิตตามดูเวทนาตามดูนั่นเป็นการดู เสร็จแล้วก็มีผล ปฏิสังเวที รู้พร้อมเฉพาะอยู่เนี่ยคือเห็นด้วยใจโดยประจักษ์อยู่ ปฏิสังเวทีรู้พร้อมเฉพาะอยู่ ไม่ใช่มานั่งคำนวณด้วยเหตุผล ไม่ใช่การใช้เหตุผลคำนวณไปตามเหตุผล มันดูลงไปจริงๆเมื่อเห็นจริงรู้สึกจริงก็มีอาการที่เรียกว่า ปฏิสังเวทีแปลว่ารู้พร้อมเฉพาะ เราจึงมีเรื่องแห่งการดูแล้วก็เห็น ขั้นเห็นแล้วก็แสดงไปตามที่เห็นนี่มันเป็นวิทยาศาสตร์ ตอนสุดท้ายก็มีว่าอนิจจานุปัสสีตามดู อนิจจัง ตามดูความเป็นอนิจจังแล้วก็เห็น ความเป็นอนิจจัง นั่นก็เกิดเบื่อหน่ายคลายกำหนัด แล้วก็ดู ความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดนั่นอีกทีหนึ่งเรียกว่าวิราคานุปัสสี ดูมันคลาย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  แล้วมันก็ดับลงแล้วก็เห็นความดับลง ก็ตามดูความที่มันดับลงจนกว่าจะเห็นความดับลง อย่างนี้เขาเรียกว่านิโรธานุปัสสี ตามดูนิโรธคือความดับ มันดับแล้วก็เห็นดูก็ดูดูก็เห็นต่อไปโอ้เดี๋ยวนี้มัน ปล่อยวางหมดแล้วโว้ยสลัดทิ้งหมดแล้วโว้ยก็ดูมันอยู่ดูความที่มันปล่อยมันวางมันสลัดทิ้ง ก็เรียกว่าปฏินิสสัคคานุปัสสี รวมความแล้วมันมีแต่ดูแล้วก็เห็นแต่นั้นน่ะไม่มีคำนึงคำนวณคาดคะเนใช้เหตุผลตามแบบของไง ตรรกะหรือปรัชญาเลย งั้นความรู้หรือการปฏิบัติในทางพระพุทธศาสนาจึงเป็นรูปแบบ ของ วิทยาศาสตร์